กลุ่มผู้มีสิทธิ์ออกเสียงที่มีอายุน้อยที่สุดในสหรัฐ คือประชากรวัย Gen Z ที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปีครับแม้ว่าบางคนเนี่ยจะเริ่มโหวตเป็นครั้งแรก แต่พวกเขาคือแรงผลักดันสำคัญให้มีการมีส่วนร่วมของชาวอเมริกันในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ และผู้สื่อข่าว วี โอ เอ Laurel Bowman มีรายละเอียดเรื่องนี้ และคุณรัฐพลอ่อนสนิทมีรายละเอียดมานำเสนอครับ
ครับ คน Gen Z ก็คือเป็นคนกลุ่มที่อายุ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ แล้วขณะที่หลายคนเนี่ยเป็นคนที่เริ่มรู้กระบวนการเลือกตั้งเป็นครั้งแรก มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นครั้งแรก แต่คนเหล่านี้จำนวนไม่น้อยนะครับ ก็เป็นคนที่ลงมือปฏิบัตินะครับ ให้คนวัยเดียวกันนั้นสนใจการเลือกตั้ง แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้มีคนนั้นมีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้นนะครับ กิจกรรมหนึ่งที่เกิดก็คืออยู่ที่มหาวิทยาลัยมอนโกเมอรีในรัฐร็อกในรัฐแมริแลนด์เมืองร็อกวิลล์นะครับ นั่นก็คือการจัดตั้งคูหาเลือกตั้งจำลอง นักศึกษาที่เป็นเรี่ยวแรงหลักของโครงการนี้ยังได้เชิญเจ้าหน้าที่ที่เป็นทางการนะครับ มาให้ความรู้เรื่องการเลือกตั้งด้วย
Today's event was all about uh, voter education and letting people see the polls, see what they were gonna experience at the polls.
บริตนีย์กรีนผู้จัดการเลือกตั้งจำลองคนหนึ่งกล่าวว่ากิจกรรมลักษณะนี้นั้นช่วยเตรียมตัวผู้ใช้สิทธิ์ให้รู้ว่าในวันเลือกตั้งจริงนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามให้นักศึกษาออกไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งนี้ครับ
I just want to see how it feels like voting for the first time, because this is my first time voting for the actual pres- presidential election.
อักยาน ดามังผู้ที่ยังไม่ เคยเลือกตั้งประธานาธิบดีมาก่อนนะกล่าวว่าผมต้องการมาดูให้ทราบว่าการใช้สิทธิ์ครั้งแรกนั้นเป็นอย่างไร
I want to see what is the procedure.
Financial issues uh, with the debt of the country. I don't really understand much of it, but if I look at it, it looks like a big number.
ครับทางด้าน นามาด
I don't understand why it's that high.
ี อิเฟจูคาผู้ที่ร่วมกิจกรรมคูหาเลือกตั้งจำลองครั้งนี้กล่าวว่าก็มีความสนใจเรื่องหนี้ของประเทศซึ่งดูเหมือนว่าสูงมากนะครับ หนึ่งในนักศึกษาที่มาร่วมกิจกรรมนี้ คนหนึ่งนะครับลิบบี้แมคเคลตันบอกว่าเธอนั้นสนใจเรื่อง
So I would say uh, climate change is important, um, reproductive rights.
สิทธิ การเจริญพันธุ์ของสตรี
I think for many people,
และสภาพ
America's role in the world is a very important issue, uh, particularly for young voters.
อากาศเปลี่ยนแปลงผิดธรรมชาติหรือ ว่า climate change นะครับ อีกคนหนึ่งนะครับมาฮัมบีมูซอน
Of an increase. It doesn't mean that's a small step.
ดา ที่มาร่วมโครงการนี้บอกว่าสำหรับหลายคนบทบาทของสหรัฐบนเวทีโลกนั้นเป็นสิ่งที่เยาวชนสนใจนะครับรัฐแมริแลนด์แห่งนี้นะครับถูกคาดหมายว่าจะเลือกประธานาธิบดี โดยใช้ตัวเลือกของพรรคเดโมแครตซึ่งก็คือคามา
So I would say uh, climate change is important,
ลาแฮร์ริส ในการแข่งขันเป็นประธานาธิบดีกับ
um, reproductive rights.
อดีตประธานาธิบดี
I think for many people,
โดนัลด์ทรัมป์นะครับ
America's role in the world is a
แต่ รัฐทางใต้ลงมาอย่างจอร์เจียคุณผู้ชม เป็นรัฐสมรภูมิที่ต้องลุ้นว่าแคนดิเดตคนใดจะชนะนะครับ ประธานชาวพรรครีพับลิกันที่เป็นคนรุ่นใหม่จากรัฐจอร์เจียแจ็คคลินแฮมกล่าวกับ วี โอ เอ ผ่าน Skype ว่าประเด็นทางเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนจำนวนมาก แต่บอกว่าค่าครองชีพที่สูงขึ้นนั้นทำให้ยากที่จะมีครอบครัวในเวลานี้
You're not gonna reach a Gen, a Gen Z voter by doing a phone bank and phone calling them, 'cause they probably have a spam blocker on their phone,
แล้วสำหรับ การหาเสียงใน
or they're just not gonna answer a number they don't know,
หมู่ Gen Z นะครับ เธอบอกว่าคุณไม่สามารถ
because we are, we're the social media generation.
เข้าถึงผู้มีสิทธิ์ออกเสียง Gen Z ได้โดยการโทรหา เพราะพวกเขานั้นใช้โปรแกรม Block Spam หรือไม่ก็ไม่รับสายคนที่ไม่คุ้น เธอกล่าวเสริมนะว่าคนรุ่นใหม่คือคนแห่งยุคโซเชียลมีเดียและรับข่าวจากช่องทางนี้เป็นหลัก ทางด้านอินฟลูเอนเซอร์การเมืองที่นิยมพรรคเดโมแครตแฮร์รี่ซิสตันเห็นด้วยกับสิ่งที่แฮมกล่าวนะครับ
And I'd say primarily, I, I maybe maybe the main news app for young people is probably TikTok. Probably TikTok.
ซิสตันบอกว่า
That's my main platform.
ผมจะบอกนะว่าแอปสำหรับการรับ
And it, you know,
ข่าวสารหลักของคนรุ่นใหม่
whatever the reason may be, I think it's mostly because it's digestible.
ก็คือ TikTok นั่นเอง
A lot of these news segments that you see on TikTok are
ส่วนที่รัฐเวอร์จิเนียนะครับคามิล่า อัลฟอนโซ เมซาใช้วิธีเคาะประตูเดินตามบ้านเพื่อช่วยรณรงค์ทางการเมืองให้กับคามาลา แฮร์ริสที่เมืองเฮิร์นดอนครับ เธอบอกว่าบางครั้งนั้นบางคนก็ไม่เปิดประตูมาคุยกับเธอ แต่ก็พยายามต่อไปเรื่อยๆ และกล่าวว่าได้เห็นความคึกคักของชาวเดโมแครตรุ่นใหม่ หลังจากที่พรรคเปลี่ยนตัวแคนดิเดตจากประธานาธิบดีโจไบเดนมาเป็นคามาลา แฮร์ริส
I have seen a, uh, a big shift in energy and enthusiasm since the vice president um, became the nominee.
และเธอกล่าวทิ้งท้ายได้ว่าประชากร Gen Z นั้นมีพลังโหวตรวมกันมากถึง สี่สิบ ล้านเสียงทั่วสหรัฐ นั่นก็น่าจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งนี้ได้ครับ